ส่วนข้อ 5 นะครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับความน่าจะเป็นเนาะเขาบอกว่ากระดาษหมายเลข 1 2 3 4 อย่างละ 1 ใบใส่ในโหลแก้วนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่จะหยิบกระดาษในโหลแก้วครั้งละ 1 ใบ ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โดยใส่คืนก่อนจะหยิบในครั้งถัดไปเนาะ แล้วความน่าเป็นที่ผลบวกของแต้มในแต่ละครั้งรวมกันไม่ถึง 7 นะครับ ไม่ถึง 7 โดยหลักการการหาความน่าจะเป็นนะครับ ก็ต้องเข้าสูตรเลยก็คือ PE ถูกไหม ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจ ก็จะเท่ากับ NE ส่วนด้วย NS ถูกไหมครับนะส่วนด้วย NS เพราะฉะนั้นจะหาความน่าเป็นที่ผลบวกของ แต้มในแต่ละครั้งเนี้ยรวมกันไม่ถึง 7 ก็ต้องหาว่า sample space คือเท่าไหร่ ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถูกไหม แล้วก็ค่อยมาหา NE ก็คือดูว่าผลรวมแต้มแต่ละครั้งไม่ถึง 7 เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาส่วนกันนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกก็เลยต้องหา NS ก็คือหาผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนนะครับ ซึ่งในการหยิบแต่ละครั้ง อย่างหยิบครั้งที่ 1 เราก็มีโอกาสหยิบได้ 4 หมายเลขถูกไหมหยิบมา 1 ใบตัวเลือกมี 4 ตัวเลือกก็ได้ 4 วิธี หยิบครั้งที่ 1 เสร็จเราโยนใส่ลงไปในโหลก่อนจะหยิบครั้งที่ 2 เพราะฉะนั้นก่อนจะหยิบครั้งที่ 2 ก็มีหมายเลขอยู่ 4 หมายเลขเหมือนเดิม แล้วหยิบมา 1 ใบก็มีโอกาสเกิดได้ 4 วิธีก็คือ 4 ตัวเลือกถูกไหม แล้วเราก็ทำแบบเดิมในครั้งที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น จำนวนวิธีทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ4คูณ4คูณ4เท่ากับ 64 วิธี ถูกไหมครับ พอเราจะหา NE นะก็คือเหตุการณ์เราสนใจ การที่ผลรวมแต้มแต่ละครั้งไม่ถึง 7 ไม่ถึง 7 มีอะไรบ้างเอ่ย ก็มี น้อยที่สุดก็คือ 3 แต้มถูกไหม เพราะว่า แต้มต่ำสุดคือ 1 หยิบ 3 ครั้งอ่ะก็คือ 1 3 ครั้ง ต่ำสุดก็ได้ 3 แต้ม ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดแต่ละ แบบว่ามีผลลัพธ์ทั้งหมดกี่แบบ ผลรวมเป็น 3 ก็มีแค่ 1 วิธีก็คือ 1 1 1 ถูกไหม ผลรวมเป็น 4 จะมีอยู่ 3 วิธี ก็คือ 1 1 2 1 2 1 แล้วก็ 2 1 1 นะครับ ผลรวมเป็น 5 ก็จะมีอยู่ 6 วิธีนะก็ตรงนี้เลยนะ 1 1 3 1 3 1 3 1 1 1 2 2 2 2 1 2 1 2 นะครับ ผลรวมเป็น 6 ก็มีอยู่ 10 วิธีตามที่ครูเขียนตรงนี้เลยนะครับ การที่บอกไม่ถึง 7 แปลว่าผลรวมเป็น 7 เราไม่นับนะ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่โจทย์ถามเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบ ก็คือผลรวมแต้มเป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 แล้วก็เป็น 6 เอาจำนวนวิธีทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 20 วิธี ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นก็คือ 20 ส่วน 64 นะครับ ตัดทอนอย่างต่ำก็จะได้เป็น 5 ส่วน 16 นั่นเอง นะครับ